สวัสดีค่ะ พวกเราชาวสภานักเรียนของโรงเรียนบ้านพันเสด็จนอก ขอนำเสนอผลงาน กิจกรรม TSC ZERO DROPOUT ตามน้องกลับมาเรียน สานฝันสร้างอนาคตค่ะ
ที่มาและจุดประสงค์ของโครงการ โรงเรียนบ้านพันเสด็จนอก ได้ตระหนักถึงปัญหาการหลุดออกจากระบบการศึกษาของนักเรียน ซึ่งมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากสาเหตุด้านเศรษฐกิจ ความไม่พร้อมของครอบครัว หรือสภาพแวดล้อมทางสังคม เพื่อช่วยให้เด็กและเยาวชนไม่สูญเสียโอกาสทางการศึกษา จึงเริ่มโครงการ ตามน้องกลับมาเรียน สานฝัน สร้างอนาคต เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา ได้กลับเข้าสู่ห้องเรียนอีกครั้ง พร้อมทั้งสร้างระบบดูแลช่วยเหลืออย่างยั่งยืน โดยมีแกนนำเป็นสภานักเรียน โรงเรียน ครอบครัว และชุมชน มีเป้าหมายสำคัญคือ พาเด็กทุกคนกลับมาเรียนให้ได้ จุดประสงค์ หนึ่ง นักเรียนหลุดออกจากระบบการศึกษาน้อยลงทุกปี สอง ลดอัตราการขาดเรียนได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สาม โรงเรียนบ้านพันเสด็จนอก มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็งขึ้น ขั้นตอนการดำเนินโครงการ หนึ่ง การวางแผนการดำเนินงาน สภานักเรียนร่วมประชุมวางแผนกับผู้อำนวยการและคณะครู ถึงแนวทางในการดำเนินงาน กิจกรรมตามน้องกลับมาเรียน สานฝัน สร้างอนาคต สอง สภานักเรียนนำข้อมูลนักเรียนที่ขาดเรียนจากระบบบันทึกสถิตินักเรียนประจำวัน มาปรึกษากับครูที่ปรึกษาสภานักเรียน สาม วิเคราะห์สาเหตุของปัญหา คณะครูและสภานักเรียนลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียน พูดคุยกับเพื่อนนักเรียนและครอบครัวเพื่อหาทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน สี่ แนวทางการแก้ปัญหา เสนอแบบเรียนออนแฮนด์หรือส่งต่อไปยังการศึกษานอกระบบ กศน.ใกล้บ้าน จากการดำเนินกิจกรรม TSC ZERO DROPOUT ตามน้องกลับมาเรียน สานฝัน สร้างอนาคตอย่างเป็นระบบ ทำให้โรงเรียนบ้านพันเสด็จนอก มีนักเรียนหลุดออกจากระบบการศึกษาน้อยลงทุกปี และลดอัตราการขาดเรียนได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้โรงเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทสถานศึกษาขนาดกลางระดับดีเด่นอันดับหนึ่ง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม ณ วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หก การต่อยอดโครงการ สภานักเรียนมีการติดตามนักเรียนที่ไม่มาเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการส่งต่อโครงการสภานักเรียนอย่างเป็นระบบ
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นได้ในครั้งนี้ เพราะมีสภานักเรียนที่เข้มแข็ง โรงเรียนที่ใส่ใจ
ครอบครัวที่ห่วงใยและชุมชนที่ร่วมมือกันอย่างจริงจัง พวกเราชาวสภานักเรียน โรงเรียนบ้านพันเสด็จนอก ขอขอบพระคุณค่ะ